สวัสดีครับ วันนี้ขอเสนอคลิปเสียงเรื่องวิธีสร้างสมาธิในการทำงาน สมาธิเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากในการทำงานทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาก็ต้องมีสมาธิในการเรียน คนขับแท็กซี่ก็ต้องมีสมาธิในการขับ หมอก็ต้องมีสมาธิในการตรวจคนไข้ รวมถึงพวกเราเราออฟฟิศทั้งหลายก็ต้องใช้สมาธิในการทำงานด้วย เพราะสมาธิจะช่วยให้เราทำงานได้อย่างรวดเร็ว ถูกต้องและมีประสิทธิภาพ ใครที่รู้ตัวว่าไม่ค่อยจะมีสมาธิในการทำงานลองมาฝึกสมาธิไปพร้อมกัน อย่างแรกลองฝึกขั้นง่ายๆก่อน นั่นก็คือการอ่านหนังสือ หลายคนคงจะงง เพราะตอนนี้คุณกำลังอ่านอยู่ อ่านหนังสือจะฝึกสมาธิได้อย่างไร การอ่านหนังสือที่ผมแนะนำไม่ใช่การอ่านแบบกวาดสายตาผ่านๆไปแบบไม่รู้เรื่องไม่รู้ราว แต่เป็นการอ่านที่คุณห้ามละสายตาจากตัวอักษรนั้นๆเลย เรียกว่าอ่านแบบพยายามหาว่ามันมีตัวไหนที่เขาเขียนผิดหรือเปล่า ค่อยๆอ่านไม่ต้องรีบ แรกๆก็ตั้งสักห้านาทีก่อน ถ้าคุณทำได้โดยที่คุณไม่ละสายตาไปสนใจสิ่งรอบข้าง ครั้งต่อไปคุณก็เพิ่มเป็น สิบ นาที สิบห้า นาที และคุณจะมีสมาธิกับสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่มากขึ้น ขั้นต่อมาลองตั้งใจฟังบ้างครับ เพราะหลายๆคนบางครั้งเจ้านายสั่งอย่างแต่เรากลับทำไปอีกอย่าง ของแบบนี้มันก็ต้องมีผิดพลาดกันบ้าง แต่คุณควรจะแก้ไขโดยฝึกสมาธิในการรับฟังครับ โดยเริ่มจากการฟังเทปบันทึกเสียงหรือคำสอนต่างๆที่ไม่ใช่เพลง เพราะถ้าเป็นเพลงคุณอาจจะเพลิดเพลินจนไม่ได้จับใจความสำคัญ ฝึกไปเรื่อยๆครับ จนคุณแทบจะจดจำทุกคำพูดในเทปนั้นได้ คราวนี้จะได้มีสมาธิในการฟัง อีกขั้นตอนหนึ่ง ลองลงมือจัดเอกสารต่างๆของคุณให้มันเป็นที่เป็นทาง ก็นับเป็นการฝึกสมาธิให้คุณได้ เพราะขณะที่คุณจัดเอกสารอยู่ คุณก็ต้องนึกถึงว่าเอกสารฉบับนี้เราวางไว้ตรงนี้ ฉบับนั้นเราวางไว้ในตู้ อะไรทำนองนี้ เรียกว่าเป็นการย้ำความจำของเราอีกที แถมพอคราวหน้าเรามาเจอเอกสารฉบับนั้นๆ ก็จะได้ไม่ต้องรื้อโต๊ะกันวุ่นวายอีกด้วย ต่อมาลองจัดลำดับความสำคัญของงานดูว่างานไหนสำคัญที่สุด ถ้าคุณยังนึกไม่ออกก็ลองดูว่างานชิ้นไหนของคุณทำแล้วและคนอื่นๆสามารถรับงานต่อจากคุณได้ หรือเป็นงานเร่งจริงๆ ถ้าไม่ได้ภายชั่วโมงนี้หรือวันนี้ คนอื่นจะได้รับความเดือดร้อนนั่นแหละครับ รีบทำไปก่อนเลย คราวนี้คุณก็ไล่งานอื่นๆดูว่าต้อง ต้องอันไหนต่อ เป็นการทวนตัวเองด้วยว่าวันนี้คุณมีงานอะไรต้องทำบ้าง ข้อสุดท้ายครับ ทัศนคติกับงานที่คุณทำอยู่ ถ้าใครมีทัศนคติไม่ดีกับงานที่ตัวเองทำอยู่ ต่อให้เทพก็ไม่สามารถที่จะมีสมาธิในการทำงานได้ เพราะคุณจะหาแต่ข้ออ้างมาปฏิเสธงานต่างๆที่เข้ามา เพราะฉะนั้นคุณควรปรับทัศนคติเสียใหม่เพื่อการทำงานที่ราบรื่น แต่สุดท้ายที่สุดแล้วก็ต้องเป็นตัวคุณเอง ที่ต้องฝึกทั้งสมาธิฝึกทั้งการควบคุมอารมณ์ของตัวเอง เมื่อจิตใจสงบสมาธิมีสมาธิสติในการทำงานก็จะตามมา งานของคุณก็จะผิดพลาดน้อยลงครับ ขอบคุณครับ